มันลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะแสมสารนะครับเราจะมาดำเรือ
ท้องกระจก
ท้องกระจกนะครับ
นี่ค่ะปลาตีนเต็มเลย
ตีนเพื่อนดูสมาชิกก่อน
เพื่อนนี่เอง
ไอด้า
ขาประจ
นก อันนี้มดนะครับ มด เกตเห็นหน้าปะวะนี่โชเฟอร์เรานะครับพี่โรดเป็นตากล้องให้ด้วย แล้วก็ซุปตาประจำทริป อันนี้น้องหินอรพี
ำ
ถ่ายวิดีโอนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน หอยมือเสือ เอ๊ะ
โอ้ยนี่มีสีด้วย
ปลาน่ารักเลยอ่ะ อ๋อ เห็นแต่ปลาตีนเอาตีนหลบหน่อยเพื่อน
มีแต่ตีนนั่นเอง เลย
เฮ้ยปลาอะไรวะน่ะ ที่นี่มีปลาอะไรแปลกๆป่ะพี่ นอกจากปลาไอเนี่ยปลาเสือไอปลาสลิดอ่ะ ปลาสลิด
มันก็มี จะได้เป็นนีโม่
นีโม่นะเดี๋ยวเรารอดูนีโม่กัน อ๋อ เรฟ ดูสาวๆครับ
หน้าใหญ่โคตร
ดูคนนี้เขาใจจดจ่อมาก
สั่นเลยอ่ะ
ฮะ
ตูสั่น